ช่วง โลคัล โร้ด ข่าวคราวจากทุกทิศทั่วไทยโดยคุณเอกพัฒน์เชิดธรรมธรกับคุณชัชวาลนิดงามนี่คือสัปดาห์แรกของปีใหม่นะครับจะพาไปเก็บตกบรรยากาศในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่หลายท่านก็เดินทางไปท่องเที่ยวกันหลายท่านไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเป็นสิริมงคลในปีใหม่เราจะพาไปเก็บตกบรรยากาศนี้กันครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกับผมกุจจีชัชวานิชงาม
และผมอ๊อกเอกพัฒน์เชิดธรรมธรครับ
กับช่วง โลคัล โร้ด ที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจทั่วประเทศไทยเลยละครับ
แต่ว่าก่อนจะไปดูว่าเรื่องราวที่น่าสนใจสัปดาห์นี้มีอะไรบ้างนะครับ เราสองคนขออนุญาตสวัสดีปีใหม่
ครับผม
ท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หรือปีไก่
ครับ
ระกาที่จะเข้ามานี่เองนะครับ แน่นอนว่าในช่วงปีใหม่แบบนี้หลายท่านนะฮะก็พาครอบครัวพาเพื่อนไปเที่ยวกันนะครับเราก็เลยรวบรวมบรรยากาศเก็บตกมาให้ดูกันว่าสถานที่ไหนเนี่ยที่คนนิยมไปเที่ยวบ้างนะครับ
อืม ครับ อืม
โดยเฉพาะแน่นอนว่าเรื่องทำบุญนี้ขาดไม่ได้แน่ๆสำหรับคนไทยนะฮะต้องไปแน่นอน
ใช่ฮะ
แต่ว่าก่อนอื่นพาไปดูที่แรกก่อนนะครับ พาไปดูเรื่องธรรมชาติ
ครับ
ซึ่งคนไทยเองก็ชอบเหมือนกัน พาไปดูสีสันสวยงามนะครับ พาไปที่งานมหัศจรรย์พรรณไม้ถวายอาลัยพ่อหลวงนะครับ ที่สวนสาธารณะบึงทุ่งสร้างในเขตเทศบาลนครขอนแก่น
ครับ
นะครับ ที่นี่เขาก็จัดงานอย่างที่ผมบอก ซึ่งแม้ว่าในช่วงกลางวันเนี่ยอากาศจะร้อนนะคุณคือ
โอ้โฮบอก
คือหลายท่านเนี่ยคิดว่าช่วงปลายปีแบบนี้ไปจนถึงต้นปีเนี่ยอากาศจะเย็นนะครับ
อา บอกได้เลยครับว่าปีนี้นี่ยังไม่สัมผัสอากาศหนาวแบบเต็มใจจุใจสักทีครับ
ใช่นะฮะ แต่ว่าปรากฏว่ากลางวันเนี่ยที่ขอนแก่นก็อากาศร้อน แต่ก็ยังมีนักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางมาเที่ยวชมการจัดงานทั้ง เก้า โซนอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ
อืม
เพื่อชมความงามของดอกไม้ที่ออกดอกเบ่งบานไปทั่วงานเลยนะครับ โดยเฉพาะจุดไฮไลท์ฮะท่านผู้ชมที่นักท่องเที่ยวเนี่ยให้ความสนใจมากที่สุด ก็คือจุดแสดงของดอกลิลลี่และก็ดอกทิวลิป ซึ่งเป็นดอกไม้เมืองหนาว
อ๋อ ครับ
หาดูยากหน่อยนะครับทั่วไป โดยจุดนี้ก็จะมีดอกลิลลี่ก็ดอกทิวลิปเนี่ยออกดอกสวยงาม ส่งกลิ่นหอมไปทั่วบริเวณเลยนะครับ ทำให้หลายคนเนี่ยอดใจไม่ไหวฮะ
อืม
ตามธรรมเนียมของคนไทยครับ ควักโทรศัพท์ขึ้นมาเซลฟี่เลยอ่า
อ๋อ นึกว่าโทรกลับบ้านครับ บอกว่าแม่เจอดอกไม้แล้ว
โอ้ยเขาไม่มีแล้วยุคนี้ต้องแบบเซลฟี่ลง
<laughs>
Instagram หรือ
อา
Facebook ไปแล้วนะฮะ ก็พลาดกันไม่ได้
โอ้โฮ สวยงามมากเลยครับ
ใช่สวยงาม สวยงาม ยิ่งมองจากมุมสูงนะที่ถ่ายโดยโดรนของนักข่าวเราเนี่ย
นี่ครับ
คือจะเห็นชัดเลยว่า โอ้โห ดอกไม้มันสีสันแบบสวยงามมากนะครับ
สังเกตดี ๆ นะครับ นี่คือรูปนกยูงลำแพน
นี่นี่ เออจริงด้วย
อา
จริงด้วยนี่นี่
สวยงามมากเลยครับ
นะฮะ โดยตลอดการจัดงานนะคุณ มีนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้าชมงานมากกว่า สามแสนห้าหมื่น คน
โอ้โฮ
ทำให้มีเงินสะพัดในจังหวัดขอนแก่นในช่วงปีใหม่เนี่ยประมาณไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ล้านบาทเลยนะ
ครับ
เป็นไง ที่เป็นที่แรกก็ช่วงแบบนี้คนก็อยากจะหาอะไรสวยงามไป
ใช่
ชมกันนะครับ ก็มีงานแบบนี้จัดขึ้น
ก็เป็น เป็นการท่องเที่ยวนะแต่ละจังหวัดก็จะจัดอีเวนต์นะฮะเพื่อที่กระตุ้นเศรษฐกิจอย่างนี้แหละฮะ
ใช่ อ่า ดึง ดึงนักท่องเที่ยวเข้ามา
ครับผม
สร้างรายได้ให้จังหวัดนั่นเองนะครับอืม
ครับผม เรื่องของผมครับเป็นเรื่องของการไปทำบุญฮะ
อืม
เพื่อสะเดาะเคราะห์เพื่อ
อ๋อ แน่นอน
ทำให้ชีวิตในปีใหม่นี้แบบดียิ่งขึ้นไปนะฮะ
เออ ใช่คือเป็นความเชื่อของคนไทยอยู่แล้วนะ
ใช่ครับ ผมพาคุณผู้ชมไปที่วัดไพรพัฒนาครับ ตำบลไพรพัฒนา อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษครับ ประชาชนจำนวนมากครับ จากทั่วประเทศครับ ก็พากันมากราบไหว้สรีระสังขารหลวงปู่สวงครับ ท่านเป็นพระสงฆ์ผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบครับ ถึงแม้ว่าท่านได้ละสังขารไปนานกว่า สิบหก ปีแล้วนะฮะ แต่ว่าร่างกายท่านไม่เน่าเปื่อยฮะ
โอ้โฮ สิบหก ปีเลยเหรอคุณโอ้โฮนานมากเลยนะ
ครับผม ร่างกายนี้ยังอยู่ในโรงแก้วนะฮะ
ครับ
เมื่อกราบสรีระสังขารของหลวงปู่สวงแล้วนะฮะ จะพากันไปลอดใต้โลงศพของหลวงปู่สวงครับเพื่อขอพรต่างๆตามที่ตัวเองได้ปรารถนาเอาไว้นะฮะ
อ๋อ อาๆ
โดยประชาชนผู้มากราบไหว้ก็เชื่อว่าหลวงปู่สวงมีความศักดิ์สิทธิ์มากครับ
อืม
และถ้าหากว่าถ้าใครได้กราบไหว้ขอพรในเรื่องใดๆแล้วนะฮะ
ครับ
ก็มักจะได้พรสมหวังดังปรารถนาทุกประการครับ ได้มากราบไหว้กันพร้อมขอพรแล้วนะฮะ ก็จะทำให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข มีแต่ความโชคดีมีชัย รวมทั้งการงานก็เจริญก้าวหน้าด้วยครับ
อืม นี่ก็เป็นความเชื่อ
ที่ศรีสะเกษ
ของ ของชาวพุทธนะครับในคนไทยก็ส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธกัน
ครับ
ก็เชื่อในเรื่องของพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นมงคลอ่า
ขอพร
คนก็จะมาขอพรกัน โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลสำคัญอย่างในช่วงปีใหม่แบบนี้นะครับ
ครับ
ก็จะเห็นว่าในรูป โอ้โฮ คนเยอะจริงๆใช่
เยอะมากครับ ตอนนี้เนี่ยเบียดกันแล้วครับ
อันนี้เป็นความเชื่อของในศาสนาพุทธแต่ความเชื่อหนึ่งซึ่งในช่วงหลังนี้กลายเป็นเทรนด์มา
ครับ อืม
แรงมากก็คือปีชง
การแก้ปีชง
หลายท่านเนี่ยเชื่อเรื่องของปีชงนะครับแล้วก็
ผมก็เชื่อมากครับ ทุกวันนี้ก็จะไปนั่งหัวโต๊ะตลอด ไม่นั่งใกล้มิกเซอร์นะฮะ
คนละชงฮะ
คนละชงนะฮะ
คนละชงฮะคนละชงฮะ นะฮะ ก็ที่จะพาไปดูนะครับ เป็นการแก้ปีชง
ครับ
อืม หลายท่านก็มีความเชื่อว่าปีชงเนี่ยจะนำพาสิ่งไม่ดีมาสู่ชีวิตของเราในปีใหม่แบบนี้มีโอกาสก็ไปแก้กันนะครับ ผมพาไปดูบรรยากาศที่สำนักงานใหญ่วิหารเชงหง่ำตั่งนะครับ มูลนิธิพุทธธรรม สามสิบเอ็ด นครราชสีมา
อืม
ซึ่งตั้งอยู่บริเวณเส้นทางเลี่ยงเมืองนครราชสีมานั่นเองนะครับ ที่นี่ก็มีประชาชนจำนวนมากเลยนะฮะ ทยอยมาสักการะขอพรพระโพธิสัตว์กวนอิมหยกเขียว แล้วก็กราบไหว้เทพเจ้าฟ้าดินนะครับ
อืม
เพื่อเป็นสิริมงคลในปีระกาหรือปีไก่
ครับผม
สองพันห้าร้อยหกสิบ นี่เอง โดยมีข้อมูลมาฝากด้วยนะฮะ ผู้ที่เกิดปีชงในปีนี้เนี่ยก็ได้แก่ปีเถาะหรือว่าปีกระต่ายนะครับ
อา
ปีระกาหรือปีไก่ซึ่งก็จะครบรอบพอดีนักษัตริย์นะครับ
ครับผม
ปีมะเมียหรือว่าปีม้านะฮะ แล้วก็ปีชวดหรือปีหนู ซึ่งท่านที่อยู่ในปีชงเหล่านี้เนี่ยก็จะมาทำบุญสะเดาะเคราะห์กันนะครับไม่ว่าจะเป็นร่วมพิธีลอดซุ้มลงศพ
อืม
ซึ่งมีความเชื่อว่าเป็นการเพื่อทิ้งเคราะห์นะครับทำบุญบริจาคโลงศพแล้วก็ซื้อข้าวสารบริจาคแก่ผู้ยากไร้แต่แต่ความเชื่อผู้ที่เกิดแต่ละปีเนี่ยมันก็จะมีนะว่าชงเท่าไหร่
อืม ครับ อ่ามีชงแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
แบบปีเถาะ เออแบบปีเถาะเนี่ยชง ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะปีระกาเนี่ยชง
ครับ
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ปีชวดเนี่ยชงน้อยหน่อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนน้อยที่สุดเนี่ยปีมะเมียชงแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับโดยผู้ที่มาขอพรเนี่ยต่างก็ขอให้ครอบครัวและตนเองเนี่ยประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานใครที่ทำอาชีพค้าขายเนี่ยก็ขอให้ค้าขายเนี่ยราบรื่นแคล้วคลาดจากปัญหาอุปสรรคทั้งปวงนะครับโดยผู้สื่อข่าวเราก็ไปสอบถามผู้ที่มาร่วมแก้ชงด้วยว่า
ฮะ อืม
ซึ่งเขาก็ให้ความเห็นไว้อย่างน่าสนใจนะครับว่าปีนี้เนี่ยตนเองก็ตรงกับปีชงเหมือนกันแต่ส่วนตัวเนี่ยไม่รู้สึกหวาดกลัวแต่อย่างใดนะฮะเพราะว่ายึดมั่นในความไม่ประมาทนะฮะดำรงชีวิตอย่างมีสติลดละเลิกอบายมุขทุกรูปแบบเชื่อว่าปีชงปีนี้จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนี่นะฮะ
ฮะ ครับ อื ม ครับ นี่ก็การ
ปิดท้ายด้วยการแก้ชงแบบในกรุงเทพเองคนก็นิยมไปใช่ไหมแถวเยาวราชก็จะมีศาลเจ้าแบบวัดเล่งเน่ยยี่เป็นวัดจีนคนก็ไปนิยมแก้ชงกัน
ครับผม ใช่ ถ้าที่กรุงเทพก็วัดหัวลำโพง
อ่าก็นิยมกันนะครับแต่ก็ย้ำกันอีกครั้งนะฮะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
อ่า ครับผม อืม
คือเราไม่ได้ว่ามานำเสนอเพื่อบังคับให้ทุกคนเราเชื่อว่าจะปีชงแต่ว่าแต่ละท่านเองก็จะมีความเชื่อที่ว่าเออถ้าเราเชื่อว่ามันมันไม่ดีแล้วไปแก้ก็อาจจะดีขึ้นก็เป็นความสบายใจของแต่ละท่านนั่นเอง
ครับผม
ปีใหม่ที่ผ่านมาคุณไปทำอะไรมา
กลับบ้านเลยฮะหาครอบครัวครับผม
กลับบ้าน อ่า
ก็ไปทำบุญนะฮะ ไหว้พระ
ครับโอ้ดีฮะดีฮะผมก็อยู่กรุงเทพเรียกได้ว่ารถรานี่น้อยมาก
ครับผม
เดินทางสะดวกมาก
เรียกว่าไปไหนก็สะดวกสบายนะฮะ
นะฮะ ใช่แต่สำคัญที่สุดฮะปีใหม่แบบนี้เน้นย้ำอีกครั้งอยากให้ท่านผู้ชมใช้ชีวิตอย่างมีสติไม่ประมาทนะครับแล้วก็ทำความดีกันไว้
ครับ ใช่
รวมถึงเราสองคนด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
นะฮะ อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้กลับไปที่คุณอดินันท์นะครับส่วนเราสองคนลาไปก่อนนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณพิธีกรสองหนุ่มของเรานะครับ ก่อนจะลาจากกันไปในวันนี้นะครับ เราจะไปดูกันว่าสัปดาห์หน้ามีประเด็นมีเรื่องราวอะไรที่ต้องติดตามกันบ้างในช่วง Next Week in Focus ครับ วันจันทร์ที่ เก้า มกราคมนี้เวลา สิบโมงเช้า ศาลอุทธรณ์นัดอ่านคำพิพากษาคดีชุมนุมล้อมบ้านพักสี่เสาเทเวศของพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษเมื่อ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ เพื่อเรียกร้องกดดันให้ลาออกจากตำแหน่ง หลังจากเลื่อนมาจากช่วงปลายปีที่แล้ว เนื่องจากนายวีรการมุสิกพงศ์ป่วย โดยก่อนหน้านี้ศาลชั้นต้นพิพากษาจำคุกนายวีรการ นายณัฐวุฒิใสยเกื้อ นายวิภูแถลงพัฒนภูมิไทย และนายแพทย์เหวงโตจิราการแกนนำนปช.
คนละ สี่ ปี สี่ เดือน ขณะเดียวกันสัปดาห์หน้าต้องจับตาการประชุมคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญที่อยู่ระหว่างการจัดทำกฎหมายลูกที่จะหยิบฉบับว่าด้วยคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติมาดำเนินการก่อน หลังจัดทำฉบับว่าด้วยพรรคการเมืองและคณะกรรมการการเลือกตั้งแล้ว ท่ามกลางกระแสกดดันให้หยิบฉบับว่าด้วยการเลือกตั้งสสและว่าด้วยการได้มาซึ่งสวซึ่งจะเป็นสำหรับการเลือกตั้งมาจัดทำเตรียมเอาไว้ก่อน วันศุกร์ที่ สิบสาม มกราคมนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีจะเรียกประชุมรัฐวิสาหกิจ สิบเจ็ด แห่งซึ่งมีงบลงทุนรวมกันประมาณ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของงบลงทุนรัฐวิสาหกิจโดยรวมเพื่อติดตามเร่งรัดการเบิกจ่ายให้ได้ตามเป้าหมายของรัฐบาลที่ตั้งเป้าเบิกจ่ายให้ได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของงบลงทุนทั้งสิ้น สามจุดเจ็ด แสนล้านบาท วันพฤหัสบดีที่ สิบสอง มกราคม อัยการจะนัดสั่งคดีเลี่ยงภาษีนำเข้ารถยนต์เบนซ์โบราณที่อยู่ในความครอบครองของสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์เจ้าอาวาสวัดปากน้ำ ที่มีพระมหาศาสนมุนีหรือว่าหลวงพี่แป๊ะเลขานุการของสมเด็จช่วงกับพวกเป็นผู้ต้องหาภายหลังจากอัยการมีคำสั่งแจ้งให้พนักงานสอบสวนกรมสอบสวนคดีพิเศษ ดี เอส ไอ ดำเนินการสอบสวนเพิ่มเติม แวดวงกีฬาวันพุธที่ สิบเอ็ด มกราคมนี้จะมีงานเลี้ยงฉลองความสำเร็จของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พร้อมกับจะมีการหารือเรื่องสัญญาการคุมทีมชาติไทยของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองที่สัญญาเดิมจะสิ้นสุดลงในเดือนกุมภาพันธ์ ต้องติดตามว่าพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมจะตัดสินใจให้ซิโก้คุมทีมต่อหรือจะใช้โค้ชที่มีประสบการณ์เคยคุมทีมไปฟุตบอลโลกมาแล้ว ด้านข่าวต่างประเทศวันอังคารที่ สิบ มกราคมนี้ประธานาธิบดีบารักโอบามาแห่งสหรัฐอเมริกาเตรียมกล่าวสุนทรพจน์เพื่ออำลาตำแหน่งที่ชิคาโกบ้านเกิดส่วนนายโดนัลด์ทรัมป์ว่าที่ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาจะจัดแถลงข่าวใหญ่ที่นครนิวยอร์กในวันที่ สิบเอ็ด มกราคมซึ่งจะถือเป็นการแถลงข่าวครั้งแรกของทรัมป์นับตั้งแต่ชนะการเลือกตั้ง โดยเขามีกำหนดจะเข้าพิธีสาบานตนรับตำแหน่งในวันที่ ยี่สิบ มกราคม ทั้งหมดนี้คือเนื้อหาของมติชน วีกเอ็นด์ประจำสัปดาห์นี้ครับสัปดาห์หน้าเรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งคืนวันเสาร์และคืนวันอาทิตย์ สามทุ่มเป็นต้นไปทางช่อง Voice ที วี ช่อง ยี่สิบเอ็ด คืนนี้ผมอดินันท์เหมือนยังและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนราตรีสวัสดิ์ครับ